มักเบ้ารุ่นน้องจากหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ
วันนี้มีเซอร์ไพรส์หลายอย่างนะคะ ทุกคนต้องรอดูนะคะ
ไม่บอกหรอว่าเป็นอะไร เซอร์ไพรส์เป็นบอก
กล้องไลฟ์โตคอยบ่รู้ว่าคอยต้องเลี้ยวเบิ้งกล้องใดเดี๋ยวนี้
คนไหน คนไหน
ชี้คนตดหาย
บอกกล้าบอกใครหัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยังเขาผ่านมาผ่านไปเว้านำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพ่อมีหวังอยู่บ่
สอนสดกินบ่
รุ่นน้องกะจังแม่นลอ
พริกนี่เผ็ดเด็ด
ใจน้องหักเก
พริกตัวนี้เผ็ด
ินที่แน่ อยากเว้าออกไปเผยใจว่าหักน้องแหงแต่ติดที่ตรงตำแหน่ง หมู่ขอเบาบอกเลย
เมื่อเวลาเขาซดน้ำนะโอ้ย
อย่าเด้
แสบท้อง ตามเลย
ย่านตีว่าเอ้ยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าหักเขาย่านเจอคำเบาเปรียบเลยขึ้นคาหน้านมบ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั้นมองแล้วเอ้ยว่าเท่ามาอยู่สมเขา
ส้มสม
ใจมันหัก ที่หาใจจังใจได้ ถึงน้องสิมองจังได้ แต่ใจเอ่ยคิดบ่เจ้า กะสาธุแม่ หันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่
ตัวนี้มันเป็นผักเกษตรบ้านผักเกษตรพันธุ์
บ้านนั่นแหละมันต้นหน่อยมันต้นเดียวกัน
หาใจจังใจได้
พันมาพันกินที่สำแดงเขาอยู่บ่
ถึงน้องสิมองจังได้
บ่คือมันแค่ขมๆ
แต่ใจเอ่ยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ หันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้อง
อันนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็จะมาซื้ออุปกรณ์ผมขายนะครับ
พิเศษคนมักรุ่นน้อง ลอยมัก แต่บ่กล้าบอก
ฮะ ลูกตาอาม่าสกปรกลูก อะไรครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันสิกินระเบิดได้ตะกี้นี่
แม่นมันสิกินปลาระเบิด
แต่มันกินก๋วยเตี๋ยวแหละตอนนี้ เอาแบบไหน
สนุกกันต่อกันละกันจ้า วันนี้
เอาก๋วยเตี๋ยว
ร่วมกับ
ใส่เหลืองมาลูก
สาวสวยทับทิมแดนมหาสารคาม อาจารย์นักดนตรีก๊อฟแก๊ปการดนตรีมหาสารคามค่ะ
ยัง
เฮ้ย มา
อย่าเต้นแฮงนะ บ่ได้อย่าเปลี่ยนกัน
แล้วมันสิบ่อิ่ม
โอเค
พื้นที่เราจำกัดนิดนึงนะคะวันนี้ เยอะมาก
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หาย ปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเมื่อย แต่มันปวดที่ใจ จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำ จากคนใจดำ อยากให้อ้ายมานวด
มึงบอกไผ
ให้น้องแน่
อยาก
ตรงนี้อ้อย ตรงนี้อ้อย
ไม่ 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 บอก
อยากให้อ้ายซอยกดให้แน่
เตะ เฮ้ย มันนี่เตะสูงแต่ว่านั่งขึ้นได้เลย
เจ็บ
ไป ตีบักแม็กไป อาเจี๊ยะ ออกไป อาเจี๊ยะ
ตรงนี้เจ็บที่ใจ อยากให้อ้ายซอยกดให้แน่ เจ็บตรงนี้อ้อยเจ็บอีหลี อยากให้อ้ายซอยกดให้แน่ มาให้แน่ โอ้ย กดจุดให้น้องแน่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ต้องข้ามไปใส่วะ
เอาฟ้อนนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้บ่ ตอนนี้ข้อยใส่เน็ตไป
อยู่บ้านกับฟ้อนได้
เน็ตไอ้แม่
ใส่ อ้ายเอ้ย เจ็บหม่องใด
มันบ่อัตโนมัติ
เจ็บที่ใจหือจังใดบ่ฮู้น้ออ้ายจ๋า อ้ายเอ้ย เจ็บอีหลี อยากให้อ้ายคำเบิ่ง เจ็บทั้งเทิงทั้งเจ็บทั้งใต้
ฮะ
ต้องเฮ็ดแนวใด
มันมาติดตามกูดูพี่เหรอ เออ ก๋วยเตี๋ยวเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเด้อ ก๋วยเตี๋ยวมีเหลืองน้ำใส เขามีข้าวโต๊ะ ตามกูอีกแล้วหมู
โยกด้วยกันได้นะคะ
มึงอยากกินตามกู
วันนี้
กูกินคนเดียวชั่วโมง
น้องบาสถอยไปลูกให้เขานั่ง เอาลูก กินถึงบ่ลูก
ผมจะเอาอุปกรณ์
อันนั้น
แม่นบ่ล่ะลูก
ปวดหัวกินยาดอกก็หาย
น้อยๆ เนาะ
ตั้งแต่ยังได้
นวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร นวดให้สบายทุกคน
ตั้งสาม
ไม่รู้ ไม่รู้
เบิ่งใส่มาเองตัวนี้
ใจ จะทำยังไงกับใจบอบช้ำ
เอามี
ใจ
ใจเย็นใจเย็น
อยากให้อ้ายมานวดมาคลำ
เออ กินน้ำตาลของขึ้นบ่ลูก
เดี๋ยวมันสิได้กินเหมือนกับปู
มีเหลืองมีขาว แม่นบ่ ยังบ่ได้ใส่เลย
คนจะตกใจ
หลายปานน่ะ
ใส่ส้อมไปใส่ เอาส้อมเนี่ย
เป็น
ของโมมีขาวเนาะ
มีขาว มีเหลือง มีเหลืองแหละโจ เอ้ย น้ำใจ
ป้า ขนาดรอไม่ได้ของแท้เลย
บ้า มึงคืออะไรหมาเนี่ย บ้าเลย
ขอผู้สนับสนุนหลักด้วยกันแล้วกันนะคะ
มันลงกดไม่ได้แบบคนก็ได้รหัสเก่า เอ้ย คนก็ได้รหัสใหม่ ห่วงสองตัวนี้ลง
ไปกันต่อไปกันนะจ๊ะ
เอามีเหลืองแห้งเด้อ
เป่ามนต์จบมนต์นะ
เขาคิดเป็น
เสียผักบ่
No
อยากได้ผัว สิเอาให้ได้ผู้ชาย
คนไหนก็ใจคนไหน
ทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่านักดนตรีก็ยกให้เจ้า
ปัง หัวแตก
นางลีลา เถิบมา
โม เอาผักบ่โม
บ่มีไผถือใจมาหลายปี เจ็บย่านเหงา ย่านว่าเขา
ฮะ
ย่านเจ็บ
แม่รหัส
เจ็บหัวใจ
สามีก็ต้องหวาน
บัดพออายผู้ชายตาสอนแลน อยากได้มาเป็นแฟนละเด้ใจ ของผ่านมานานรู้สึกอยากได้แนวลองหัวใจ มีเมียหรือบ่มีจังใดน้องก็อยากได้ สิเอาให้ได้เด้อคนคนนี้
มันยืนกิน
ลองขอเฮ้ย หัวละเอาผัวเข้ามา ลองบ่ได้ย่านคนมองบ่ดี เกิดมาชาติเดียวให้ได้อายผู้นี้ น้องก็มีแฮงแล้ว ลองขอตีเขาละเอาอายเป็นผัว น้องพร้อมเสียตัวเพื่อเอาผู้แนว อยากได้หยังใส่สิหาใส่สิแนว เสียสิทนสิยอมสิยา สิเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้ จบมนต์ละเป่ามนต์สาบอก เป่ามนต์ละใส่อายสานอ คาถาแม่หมอสะกดใจพี่ ให้ติดใจแต่โตน้องผู้นี้ ติดใจอะติดนั่นติดนี่ ติดนี่นอนสนอ ให้หลงแต่น้องผู้เดียว ให้มีแต่น้องผู้เดียว ให้ฮักแต่น้องผู้เดียว ฮักน้องผู้เดียวซะเด้อ
เดี๋ยวหมูเลยคนอยู่ใส่
ยกไว้ใส่ใจจ้าแดนเซอร์จ๋า วันนี้แดนเซอร์